ตรงหน้าหน้า หน้าหน้าตึกอะไม่จำเป็นต้องกวาดก็ได้แต่บนถนนนี่พี่ต้องสมควรต้องกวาด
ตะวันวิวอ่าหน้าตะวันวิวอ่ะ วันนี้มันเราต้องกวาดออกให้หมด
ใช่ แล้วเนี่ยน้องเจ็บขนาดนี้เนี่ยพี่เสียการเรียนเสียอะไรใครรับผิดชอบ
อันนี้พี่เป็นผู้รับเหมาเหรอ
อ๋อผมเป็นคนทำครับคนคน
น้องก็เจ็บแล้วเดี๋ยวยังเสีย
คนทำใช่ไหม
ครับ ครับหัวหน้างาน
อ๋อเป็นหัวหน้าเอาแล้วยังไงทำไมไม่ได้รับ การดูแลตรงนี้เลยอ่ะพี่เพราะอะไรเนี่ย
เราตามรถน้ำอยู่ครับรถน้ำกำลังมา
อ๋อปกติล้างไหมฮะพี่
ไม่ใช่เลย
แต่หวาน
ล้าง
ปกติทุก
แล้ว
ล้าง
วันที่ทำล้างไหม
พี่
ล้างครับ
มันต้องกวาดลงก่อนก็ได้เพราะพี่เก็บตั้งแต่นี้ตั้งนานแล้วเนี่ยเก็บตรงนู้นแล้วพี่มาทำตรงโน้นอ่ะ
ใช่ใช่ ผมมาคิดอยู่แล้ววันหนึ่งมันต้องเกิด
แล้วทีนี้พี่ทำเสร็จแล้วพี่ต้องกวาดเลย
อืม
พี่ไปรอรดน้ำเนี่ยตั้งหลายวันแล้วรอมันแห้งแล้วฝนมัน
ใช่
ไม่ไม่อันนี้แมคโครเดินไปเมื่อเช้านะครับ
ตกสองวัน ไม่ใช่ไงฝนมันเพิ่งตกวันนี้ฝนมันตกมันไม่ล้างใช่ไหม
อย่างน้อยพี่ก็ต้องเคลียร์กวาดออกไปก่อนแล้วราดน้ำรดน้ำทีหลังก็ได้
เออมันต้องเคลียร์กวาดออกข้างทางก่อน เออได้ เพราะนี่คนเลิกเรียน
ใช่ แล้วเนี่ยน้องอ่ะรถก็เสียแล้วน้องเนี่ยต้องลาเรียนกี่วันใครรับผิดชอบน้อง
แล้วพี่เอาไง
ทางทางผู้รับเหมาอยากพูดอะไรหน่อยไหมพี่
ก็เดี๋ยวเรา เข้ามาดูแลเยียวยาให้พี่
อ๋อเยียวยาให้อยู่ใช่ไหมพี่
ครับครับ
ไอ้น้องคนเจ็บอะเนาะ
ครับ
อืมก็คือต่อไปนี่ก็คือเวลาเราทำงานเนี่ยมันมันต้องทำยังไงบ้างอะพี่ต่อไปเพราะมีคนเจ็บเกิดขึ้นแล้วอะพี่
ก็ เราต้องมีสติการเก็บความความความสะอาดตอนเย็นทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็มีทีมงานกวาดความ
อ๋อ อืมทำยาวไปประมาณกี่กิโลพี่เนี่ย
เจ็ดเออประมาณตรงนี้อยู่ที่กิโล กับอีกเจ็ดร้อยเมตรเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นงานอะไรไม่รู้
งานวางท่อประปา
อ๋อวางท่อประปา ตอนนี้รับทราบแล้วนะพี่เนาะ
ครับครับ ก็จะเก็บไปปรับปรุงแก้ไขใหม่
อ๋อ
ครั้งที่ว่า